และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับ ใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆ แบบสดๆ ก่อนใครนะครับ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น twitch dot tv slash znebtv นะครับ หรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ ผม live stream สองที่ทุกวันนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม
<laughs> แล้วดิพุ่งสามทีอะแค่นั้นแหละ อืม ไม่อะไรเยอะหรอกแต่พุ่งสามที โอ้โห skill เดอะ cooldown นานเกินฮัลโหลเพื่อน skill cooldown นานเกิน อืมเฮ้ยเฮียมีไอ้นี่ด้วยสมุนไพรสีเขียวกิน herb อ้าวแล้วแล้วกิน herb กูมา อุ้ยมันห้องมันห้องมัน delay เว้ยทุกคน คือพุ่งสามมันกดผมกดแล้วมันพุ่งไม่ออกอ่ะ มันไม่ออกให้เลยอ่ะ มันมีหน่วงอ่ะ นี่ไงกูกระแทกกับเนเมซิสเลยแค่นั้นเอง <laughs> กูกระแทกใส่เนเมซิสเลยแค่นั้นแหละน้อง อย่ามาเลอะเทอะกับกูนะแค่นั้นแหละ อืม โฆษณาเยอะก็ YouTube Premium ก็ช่วยได้ นี่พามาทำไมอ่ะ มันหายไปไหนกันหมดวะ เพื่อนกูมา เรียบร้อย เฮ้ย อือหือไป
Seven minutes is all I could spare to play with.
มีสมุนไพรให้เติมมันก็มี เจอ ไม้ใช้ไปแล้วด้วย เอ้ามันกลายเป็นบอทไปแล้ววะอะไรวะผมงง
I'll see you dead.
กูมีสามพุ่ง
Do you actually
กูมีสามพุ่งไงล่ะกูมีสามพุ่งแค่นั้นแหละ
think you can defeat
ไป อื
Poor performance indeed.
ม
Just getting started.
สามพุ่งไอ้เหี้ยไอ้พวกเมนเวสเกอร์ผมว่าแม่งน่าจะเดือดๆเลยอะดูออกทรงละ
Is that all you have?
โอ้ย <laughs> ทะลุเลยเอ้ยใครทำตรงนั้นอะ เอ้าแล้วล่วงด้วยเหรออุ้ยไม่กระแทกก็ล่วงเหรอ สามพุ่งแค่นั้นแหละไม่สนใจไอดีหรอ คือเอาตรงๆไปแย่สองพุ่งก็แย่แล้วเจอสามพุ่งไปทีก็คือแบบบุ้มบุ้มบุ้มเนิร์ดอ่ะอืม นี่ยังไงล่ะสามพุ่งเข้าใจป่ะรู้จักสามพุ่งไหม
Playtime's over.
รู้จักสามพุ่งหรือเปล่าจ๊ะเอ้าไอ้เหี้ยไม่ได้พังเครื่องเหรอ เดี๋ยวไอ้เหี้ยต้องพังต้องต้องทึบเครื่องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา slow เกม down ลงหน่อยเดี๋ยวเกมจะจบเร็วเกิน ตายไปกี่คนละเอ้ยตายไปคนเดียว อืม น่าพับไม้ปะ ใช่ก็แบงค์เป็นแบงค์เป็นประแจช่องกูฮัลโหล นี่ไง rebound tech รอบที่สองงงดิน้องโดนกู rebound กู rebound รอบสองโหแล้วพอ rebound รอบสองมันพุ่งไกลเลยครับเพราะว่าพุ่งสองมันไกลกว่าพุ่งแรกอะ เชี่ยมาจัด มาจัด เฮ้ย สามพุ่งเข้าใจไหมว่าสามพุ่งเข้าใจไหม ต้องทืบเครื่องอีกสองครั้งอีกครั้งอีกสามครั้ง อืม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  อืม อืม มันนะ คือแม่งปัดไม่เสร็จหรอกรู้ว่าทำไม ไม่ได้เพราะมีสามพุ่งนะทุกคนรู้ว่าทำไม เวลาโดน skill ไปแล้วมันต้องไปนั่งหาสเปรย์มาฉีดอ่ะเออ <laughs> มันเสียเวลานะเว้ยเอาจริงๆยิ่งถ้าเกิดโดนรัวๆก็ต้องหาสเปรย์มาฉีดรัวๆ
You can't hide forever!
ใช่มันช้าเพราะมันต้องไปแก้เชื้อครับ คืออย่างไอไอเมสไอเนเมซิสไม่แก้ก็ได้ไม่เป็นไรใช่ปะแต่ไม่แต่เวสเกอร์ไม่แก้ไม่ได้แม่งโดนทีเดียวล้มเลยแล้วก็เดินช้าด้วย เพื่อก่อนครับทำ quest ถ่ายอีกทีนึง ทำ quest ก่อน <laughs> มันกระตุกกระตุกอะทุกคนตอนตอนพุ่งอะ เพราะห้องมัน
You're merely postponing the inevitable.
ping เหลืองนะมั้ง อุ้ยอ้ยา โดน
You will not live to see the dawn.
ผมไม่แตะเครื่องผมทำ quest ไม่ได้อ้าว หลุมมาไปก่อนหนึ่ง ขาดหลุมเดียว โอ้โห quest ไม่เสร็จว่ะต้องทำอีกเกมนึง <laughs> เฮ้ย เอาไว้นี่ครับ เพราะว่าไอ้ที่นั่นเป็นบอทไปแล้วรอดไม่เป็นไร เฮ้ย ใช่ Legion อ่ะน่าเล่นมากเดี๋ยวต้องลอง Legion Legion กูว่าน่าเล่นกว่าไอเวสเกอร์กับเนเมซิสอีก Legion น่าจะแบบได้เรื่องเลยอ่ะเออ <laughs> Legion ได้เล่นเลยแต่อันนี้สามพุ่งก็คือถือว่าโอ้โหมันแล้วอ่ะ เออ โอ้พุ่งยับไปเฮียเอาจริงพุ่งแบบว่าหืม เต็มหน้าแล้วมั้งพุ่งขนาดนี้ <laughs>